ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนทำชูเกอร์หลากสีนะครับ ไปดูกันเลย ผมขอปรับนี้แป๊บนึงนะครับ โอเค อันดับแรกกดลงไปนะครับปึ๊บ อย่างเงี้ยครับปึ๊บ ปึ๊บอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็ วาง ขึ้นมาอย่างนี้ อ่าแล้วก็วาง ปุ่มใส่นะครับ วางนี่ไป ปึ๊บ โอเค โอเค ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยว โอเคก็เป็น เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูเห็นไหมครับสีดูสวยงามเลย นะครับ อ่า ยังไง